เสียงธรรม ยามอรุณ วัน อังคาร ที่สิบแปด เดือน มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมไทยนเรศ หาดใหญ่สงขลา หลังจากที่ไปปฏิบัติ ศาสนกิจคือการสอนธรรม ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชเป็นเวลา ประมาณสิบวัน ก็จบ หน้าที่ตรงนั้นกลับคืนสู่ศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็จะได้ โอกาสในการทำหน้าที่ ให้ธรรมะ ยามเช้า คลื่นธรรม คือ ความ ถ่ายทอด จาก จิต สู่ทุกดวงจิต ที่รับ รู้อยู่ตอนนี้ และตลอดไป ธรรมะเป็นเรื่อง ของ ธรรมชาติ และธรรมธาตุซึ่งเป็น ธรรมดา ที่เป็นจริงอยู่ ตลอดมาและก็ตลอดไป ผู้เข้าถึงความจริงนี้ ก็จะเต็มหัวใจ ใน สัจจะความจริงนี้ได้ เพราะเป็นความจริงที่ทนต่อการพิสูจน์ คือ ไม่มีผู้ใดที่จะล้ม เลิกหรือล้างความจริงนี้ได้ เพราะความจริงนี้เป็นความจริงที่ถ่องแท้ เป็นความจริง ที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง เป็นอื่นได้ ในความไม่คงที่ ก็เป็นความคงที่ ในความคงที่ก็เป็นความคงที่เพราะฉะนั้นในส่วนธรรมทั้งหมด จะเรียกว่ามีอยู่ แค่นี้ ก็คือความไม่คงที่ก็เป็นสัจจะความจริง ความคงที่ก็เป็นสัจจะความจริง อะไรเล่าเป็นความ ไม่คงที่อะไรเล่าเป็นความคงที่ การที่จะรู้ธรรม เห็นธรรม ลัดสั้นง่ายที่สุด ก็คือทวนกระแสกลับคืนสู่ ธรรมธาตุเดิมแท้ก็คือจิต ทวนกระแส ตื่นรู้อยู่ภายใน เท่านั้นเอง ขณะที่ฟังก็สามารถรู้ได้เห็นได้ เพราะการฟังนี้เป็นเหตุให้ วิมุตติหลุดพ้นได้ เป็นวิธีที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ทรงใช้ ตั้งแต่ องค์ปฐม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิกขีสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศความจริงนี้เมื่อทรงตรัสรู้แล้ว และพระพุทธเจ้าองค์ต่อมาจนถึงองค์ปัจจุบันนี้ก็ใช้วิธีนี้ ก็คือถ่ายทอดธรรมจากจิต โดยเป็นคลื่นแห่งธรรม ซึ่งเราทั้งหลาย ก็ รับรู้รับทราบว่าเป็นเสียง แต่ความจริงก็เป็นแค่คลื่นของธรรม เป็นพลัง แห่งความ รัก ความเมตตาความกรุณาหรือ จะเรียกให้ถูกก็เป็นพลังแห่งการให้ ที่ถ่ายทอดจากจิตส่ง ถึงทุกดวงจิต ผู้ ที่ตั้งจิตรับก็จะรู้ความจริงนี้ได้ทุกทุก ท่านเลยทุกๆดวงจิตก็ได้ เพราะว่าการถ่ายทอดธรรม ถึงที่สุดแล้วก็ประกาศจากจิต ส่งถึงทุกดวงจิต การเป็นเช่นนี้ เราทั้งหลาย ผู้ ขวนขวายแสวงหาความจริงเพื่อการหลุดพ้น แค่เปิดจิตรับฟังเท่านั้น ไม่ต้องเอา ความรู้เอาความนึกความคิดใดมาใช้ ในการรับธรรมนี้ ก็เอาจิตซึ่งเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์รับธรรม จิตรับธรรมก็จะแจ้งจิตได้เลย แล้วก็ การรู้แจ้งจิตนี้ ก็ถือว่าเป็นวิชาสุดท้าย เป็นวิชาสุดท้าย ก่อน จบ วิชารู้แจ้งจิตเป็นวิชาจบ เป็นวิชาครบถ้วนแห่งการรู้ทั้งปวง เราทั้งหลาย โดยสมมุติก็เวียนว่ายในวัฏทุกข์มายาวนานเพราะอำนาจแห่งความไม่รู้ ก็คืออวิชชา ก่อเกิด ความยุ่งยากความลำบาก ความทุกข์ มากมาย ในวัฏฏะนี้ เรียกว่าวัฏฏะทุกข์ ได้ วน เวียน ไม่จบไม่สิ้นสักที ดังนั้นเราทั้งหลาย ก็แค่ตื่นรู้อยู่ภายใน เห็นความจริงทั้งหมดทั้งสิ้น ผู้ที่น้อมจิต กลับคืนสู่ข้างใน รู้เห็นตามความเป็นจริงก็เห็นถึงความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์แห่งจิต แล้ว ทั้งหมด อย่างตอนนี้เสียงก็กระเพื่อม ไหว ปรากฏที่จิตแล้วก็สลายไป ซึ่ง ความเป็นเสียงก็คือแค่คลื่น คลื่นพลัง ที่ถ่ายทอดออกมา แล้วก็สลายหายไป รู้ความจริงแค่นี้โดยไม่อาศัยความจำความคิดความรู้ใด ก็จะแจ้งในจิต โดยถ่องแท้ว่าแท้จริงมันก็มีอยู่แค่นี้ ดั้งเดิมแห่งสรรพสิ่งก็คือความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ซึ่งเป็นธาตุตั้งต้นธาตุดั้งเดิมของสรรพสิ่ง มีอะไรเกิดก็เกิดที่จิต จะเป็นคลื่นเสียง หรือคลื่นการรับรู้ ทาง ตาหูจมูก ลิ้นกายใจก็ได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า เราทั้งหลายไม่ต้องยุ่งยากลำบาก ใน การขวนขวายค้นหา แค่กลับมาตื่นรู้อยู่ข้างใน รู้แจ้งตามความเป็นจริงในธรรมทั้งหมด เพราะธรรมทั้งหมดก็มีอยู่แค่ ที่กล่าวแล้วก็คือ ธรรมที่คงที่ ไม่มี เป็นอย่างอื่นก็คือจิตนั้นเป็นธรรมธาตุที่คงที่เป็นอมตะธาตุธาตุที่ไม่เกิดไม่ตาย เป็นอสังขตธาตุธาตุที่ไม่อาจปรุงแต่ง ยังให้เกิดก็ไม่ได้ ให้สลายไปก็ไม่ได้ก็คือทำลายก็ไม่ได้ เป็นสุญญตาธาตุธาตุแห่งความว่างเปล่า เป็นที่สุดแห่งธรรมก็คือ สรรพสิ่งเกิดที่จิต ผลสุดท้ายก็สลาย หายไปกลับคืนสู่ ความว่างดังเดิม ความบริสุทธิ์ดังเดิม นั่นก็คือเป็นที่สุดจบ ความเป็นที่สุดจบนี้เรียกว่าพระนิพพาน พระนิพพานเป็นที่สุดจบแห่งธรรม เป็นที่สุดจบแห่งทุกข์ ทุกข์ทั้งหลาย บังเกิดขึ้นมา เพราะมีเหตุปัจจัย ผลสุดท้ายหมดเหตุปัจจัยก็สลายหายไป แต่เกิดที่ใด แล้วก็สลายไปที่ใด ถ้ากลับมาตื่นรู้ก็จะเห็นว่าเกิดที่จิตก็คือกระเพื่อม ไหวจากความไม่มีไม่เป็นนั้น แล้วก็สลายหายไป สู่ความไม่มีไม่เป็นนั้น ธรรมทั้งหมดอยู่ตรงหน้าแล้วมิใช่หรือ ขอให้ท่าน เห็นความจริงโดยไม่ยึดถืออะไร ก็คือ รู้ก็คือความจริงนี้ เห็นก็คือประจักษ์แจ้งความจริงนี้ เพราะนั้นทั้งรู้ทั้งเห็น ตามความเป็นจริง ก็ แจ้ง ประจักษ์ได้ทุกดวงจิตเลย ดังนั้นเราทั้งหลายจะมุ่งหาความจริงออกไปข้างนอกกันทำไมเล่า เพราะที่แล้วมา เราก็ มุ่งหาออกไปข้างนอก มาเนิ่นนานแล้วไม่ใช่หรือ แล้วทำไมไม่ทวนกระแสกลับคืนมาสู่ที่จิตที่พระพุทธองค์ทรง ตรัสสอน นั้นเล่า ก็แค่กลับมาตื่นรู้อยู่ข้างใน เห็นความจริงก็คือจิต และความนึกคิดอารมณ์และอาการรู้ซึ่งเป็นอาการหรือความกระเพื่อมไหว ที่จิตนั้นเท่านั้นเอง ก็แจ้ง ประจักษ์ความจริงทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นการยุติ การ ศึกษา เรียกว่าจบการศึกษาได้ เป็นการยุติแห่งวัฏฏะ ที่ หลงศึกษาเวียนวน ทำให้เกิดทุกข์ไม่จบไม่สิ้น ยาวจนมาถึงบัดนี้ ตื่นรู้อยู่ตรงหน้า ตื่นรู้อยู่ข้างใน ก็ ทำให้รู้ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น เป็นแค่มายาที่มีเหตุปัจจัยให้เกิดหมดเหตุปัจจัยก็ดับ ส่วนความจริงที่คงที่นั้นเล่าไม่เคยเกิด ไม่เคยเป็นอะไร แม้แต่เราทั้งหลาย ก็ไม่เคยเกิดมาเลย นั่นคือความสลาย พังทลายแห่ง แห่งวัฏฏะหรือมายาทั้งหมด กลับคืนสู่ความจริงอย่างถ่องแท้ตรงนี้ ก็ขอให้ สัจจะความจริงนี้ประจักษ์แจ้งแก่ทุกดวงจิต ขอประกาศ สัจธาตุแห่งจิตพุทธะ พร้อมด้วยองค์ความรู้อันยิ่งยวดจง สำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายไม่ว่าท่านจะอยู่ใน อนุใดมิติใด ถูกกักขังด้วยมนต์ดำคาถาอาคมใดถูกกักขังด้วยสัจจะใดๆ ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวด้วยอำนาจใด ที่สุดก็คืออวิชชาทั้งหลายจงพังทลาย หายไป เหลือแต่ความ จริงแท้ มีความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์แห่งจิตนี้ ประจักษ์แจ้งความจริงนี้กลับคืนสู่ ธรรมธาตุตั้งต้นนี้กลับคืนสู่บ้านที่ไม่ไหวไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับ เป็นการสิ้นภพจบชาติ หยุดวัฏฏะ ปิด จ็อบแห่งการเรียนรู้ณ ตรงหน้านี้ ขอทุกดวงจิตจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะ มาทำหน้าที่ลื้อสัตว์ขนสัตว์ไปด้วยกันที่ต้นองค์ความรู้ ซึ่งรวมจิตแห่งพุทธะทั้งหลายไว้ เพื่อทำหน้าที่ลื้อสัตว์ขนสัตว์ ไปด้วยกันจนหมดไม่เหลือสักดวงจิตเดียว สัจจะนี้ ไม่มีวันเปลี่ยน แม้กายนี้จะแตกสลายไป ทำหน้าที่นั้นโดยสัจจะเองโดยองค์ความรู้ทั้งหมดเองโดยไม่มีใครทำการให้ก็ไม่มีการไม่มีใครให้การรับก็ไม่มีการรับเช่นเดียวกัน การพูดนี้ก็ไม่มีผู้พูด การรับฟังก็ไม่มีผู้ฟังเป็นการกลับคืนสู่ความเป็น หนึ่งเดียวคือความไม่มีไม่เป็นสักสิ่งสักอย่างเอวังก็มีด้วยประการฉนี้